สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับแกะกล่องนะครับเครื่องซ่อมตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับผมขออนุญาตปิดที่อยู่ลูกค้านิดนึงนะครับอันนี้นะครับไม่แน่ใจว่ากล้องนะครับจะมองเห็นตัวหนังสือหรือเปล่าครับอันนี้นะครับลูกค้าส่งมาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตัวนี้นะครับเบื้องต้นนะครับลูกค้าแจ้งมานะครับเป็น iPhone6s Plus นะครับลูกค้าต้องการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ2อาการก็ลูกค้านะครับติดต่อสอบถามมาทางเพจ Facebook แล้วก็ขอที่อยู่ทางร้านไปนะครับแล้วก็ส่งกลับมาเลยนะครับที่อยู่ทางร้านนะครับเรามีที่ตั้งนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่หาที่ซ่อมนะครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่มีร้านซ่อมอยากจะส่งเครื่องเข้ามาซ่อมกับทางร้านนะครับก็สามารถตรวจสอบนะครับทางร้านได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Google Map นะครับทางเพจ Facebook ทางช่องทาง YouTube นะครับมี Line Official ของร้านแล้วก็มี website ของร้านนะครับร้านเรามีที่ตั้งชัดเจนนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการส่งเครื่องเข้ามาทำนะครับสบายใจได้ว่าเครื่องนะครับมาถึงร้านแล้วส่งกลับให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะแกะกล่องตัวนี้นะครับแล้วก็ซ่อมนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับอาการที่ลูกค้าส่งเข้ามาทำ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ iPhone6s Plus นะครับตามที่ลูกค้าแจ้งอันนี้ลูกค้าเขียนอาการซ่อมมานะครับในใบกระดาษที่แนบมาในกล่องก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่กับตูดชาร์จนะครับ2อาการนะครับอ๋อลูกค้านะครับน่าจะลืมตังใส่เคสไว้เดี๋ยวเราส่งกลับให้ลูกค้าด้วยแน่นอนครับเบื้องต้นนะครับลูกค้าแจ้งอาการมา2อย่างนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบตัวชาร์จนะครับสักนิดนึงก่อนเบื้องต้นนะครับตูดชาร์จนะครับค่อนข้างจะหลวมนะครับเสียบแล้วเวลาโยกเนี่ยสายชาร์จนะครับตัวเครื่องนะครับก็สถานะการชาร์จก็จะหลุดไปนะครับแต่พอดีตอนนี้แบตไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดการเปลี่ยนแบตแล้วก็ตูดชาร์จตามอาการที่ลูกค้าแจ้งมาได้เลยครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยบางทีเราไม่ต้องเช็คสำหรับรุ่น 6s Plus นะครับสำหรับรุ่นพวกนี้ถ้าลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ซื้อมานะครับซึ่งอายุก็ประมาณตอนนี้น่าจะเข้า 4-5 ปีนะครับซึ่งปกติแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะเสื่อมแล้วก็เปลี่ยนเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น iPhone ตั้งแต่ iPhone 6 ถึง iPhone 7 Plus นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เสื่อมค่อนข้างเยอะแล้วลูกค้าก็ส่งเข้ามาทำค่อนข้างจะเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการแกะเครื่องกันเลยครับตัวนี้นะครับน็อตที่ยึดหน้าจอนะครับตรงข้างๆตูดชาร์จตรงนี้ของลูกค้านะครับหายไป1ตัวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาใส่คืนให้นะครับทางร้านไม่ได้ทำหายนะครับอันนี้ของลูกค้าหายมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาใส่กลับคืนให้เรียบร้อยเลยครับ ตัวนี้นะครับเครื่องลูกค้าเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็แกะหน้าจอนะครับออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องลูกค้าเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้ว แล้วก็สภาพภายในนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับเป่าทำความสะอาดให้นะครับ ก็จะมีกาวซีลขอบจอนะครับ ซึ่งเปลี่ยนแบตครั้งก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาให้ แต่ว่าทำกับร้านเรานะครับ ตั้งแต่ iPhone 6s ขึ้นไปนะครับ เราจะมีกาวซีลขอบจอ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ แปะกลับคืนให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ คือกาวเนี่ยเราไม่ต้องดึงแผ่นกาวนะครับ เพราะว่าเขาติดมาไม่ได้ใช้กาวเดิมที่เป็นกาวเดิมจากโรงงาน ถ้าเป็นกาวเดิมนะครับที่เครื่องไม่เคยแกะเนี่ยเราต้องดึงกาวออกก่อนทีละเส้น แต่อันนี้เขาแปะกาวสองหน้ามาเลย ผมก็เลยจะต้องทำการงัดนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นแผ่นกาวนะครับ แต่เวลางัดนะครับ เราจะใช้พลาสติกนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกงัดนะครับ เราจะไม่ใช้อุปกรณ์ที่เป็นเหล็กเพื่อป้องกันนะครับ ไปโดนแบตเตอรี่ช็อตระเบิดหรือว่า body ลูกค้านะครับจะเป็นรอย ซึ่งถ้ามันเป็นกาวเดิมจากโรงงานนะครับ เราจะไม่งัดเด็ดขาดนะครับ เราจะเอากาวออกแล้วเราก็จะเอาตัวแบตเตอรี่ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ คือเขาติดกาวแบบนี้มานะครับ เราเลยไม่สามารถดึงแผ่นกาวได้ เลยต้องทำการงัดแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บกาวตรงนี้นะครับออกให้หมดก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เอากาวตรงนี้ออกเวลาเราแปะกาวนะครับหรือแบตเตอรี่ใหม่ลงไปเนี่ยแบตมันอาจจะนูนนะครับหรือว่าอาจจะนูนกว่าปกติ อาจจะไปดันโดนหน้าจอนะครับอะไรแบบนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บกาวเดิมนะครับออกให้หมดก่อน แต่ซึ่งกาวที่เขาติดมานะครับค่อนข้างเหนียว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเอาออกได้หมดไหมแต่ว่าจะพยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บกาวเดิมนะครับที่เขาแปะมานะครับที่ตัว body นะครับออกทั้งหมดแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับมันเหนียวมากนะครับ อันนี้มือผมโดนกาวนะครับ ซึ่งเป็นกาวสองหน้าประเภทนี้นะครับ มันค่อนข้างจะเหนียวมากๆนะครับ จริงๆไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่าถ้าไปเจอรุ่นนะครับ บางรุ่นนะครับ มันจะมีสายแพรพาดอยู่ตรงกลาง ถ้าแปะกาวแบบนี้ลงไปนะครับ งัดแบตขึ้นมาเนี่ยสายแพรที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับเสียหายแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเวลาติดกาวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆที่อาจจะเข้ามาดูคลิปเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตเองหรือว่าทำอะไรเองนะครับ แนะนำให้ดูจุดที่เราแปะกาวด้วยนะครับ โอเค พอเราเก็บกาวตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เก็บกาวซีลขอบจอนะครับ ของเดิมที่มันติดอยู่กับ ตามขอบ body นะครับ กาวนี้มันก็จะเหนียวนะครับ ผมจะใช้อันนี้ปั่นนะครับ เพื่อที่จะดึงมันออก เพราะถ้าไม่ปั่นนะครับ เราจะดึงออกยากนะครับเนี่ยในสังเกตได้มันจะเป็นก้อนเลยนะครับ พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำยานะครับ เช็ดตามขอบอีกทีหนึ่งนี่นะครับที่เราเช็ดนะครับตามขอบ เพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่นนะครับ เศษคราบกาวนะครับ เยอะมากๆ พอทำที่ body เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บนะครับที่จอนะครับเนี่ยครับมันจะมีคราบเก่านะครับ เหลือ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเราจะแปะกาวซีลขอบจอนะครับ อันใหม่เข้าไปเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บกาวนะครับที่ตัว body ที่ขอบจอเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบนะครับ ความสกปรกที่ตัวขอบหน้าจอนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวแพรตูดชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไหล่ใหม่นะครับ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับสำหรับที่ร้านนะครับ เวลาแกะเครื่องนะครับ เราจะใช้แถบแม่เหล็กนะครับ วางตัวน็อตนะครับ เพราะว่าสังเกตได้เลยว่าตัวน็อตเนี่ยมันจะมีแต่ละตำแหน่งนะครับของมัน ทีนี้แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมี น็อตนะครับที่มีขนาดความสั้นความยาวเนี่ยต่างกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่นะครับน็อตผิดตำแหน่งอย่างเช่นเอาน็อตที่เป็นน็อตยาวนะครับมาใส่รูที่เป็นน็อตสั้นเนี่ยมันอาจจะจิกถึงอุปกรณ์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น body นะครับหรือว่าทะลุชั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันผิดตำแหน่งของมันนะครับอย่างเช่นตอนเราแกะหน้าจอนะครับอันนี้ผมก็จะวางตำแหน่งนะครับของน็อตนะครับที่ยึดแต่ละจุดไว้อันนี้คือเราแยกไว้1แผ่นนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอีก1แผ่นทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนสายแพรนะครับตูดชาร์จนะครับของรุ่น iPhone6s Plus นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวสายแพรนะครับตูดชาร์จเส้นเก่านะครับออกมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมอธิบายเรื่องน็อตทำไมเราถึงต้องระมัดระวังนะครับ นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ว่าจะมีเรื่องของความขนาดที่สั้นยาวนะครับ ต่างกันแล้วนี่คือเฉพาะน็อตของชุดตูดชาร์จนะครับ เยอะมากนะครับเป็น10ตัว ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่วางให้ตรงตามตำแหน่งเนี่ย ผมบอกเลยว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะลืมหรือว่าพลาดที่จะวางผิดจุดแน่นอนนะครับฉะนั้นเราก็เลยเอาความชัวร์ครับ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ จะอยู่กับที่เลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ เอาตูดชาร์จใหม่วางลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีประกอบ หรือว่าวางชุดแพรตูดชาร์จนะครับ อันใหม่นะครับ ลงไปกับตัว body นะครับ ซึ่งเขาจะมีกาวนะครับ มาให้เราก็จะลอกนะครับ แผ่นกาวด้านล่างของสายแพรนะครับ ออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำไปวางได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนสายแพรตูดชาร์จนะครับ อันใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ น็อตนะครับที่เราไขออกที่เราวางตามตำแหน่งที่ตัวแผ่นแม่เหล็กนะครับ ใส่คืนครบทุกจุดนะครับ ไม่มีหลงเหลือนะครับ แม้แต่จุดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวแพรตูดชาร์จนะครับ อันเก่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แบตเตอรี่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวติดแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าทางร้านเรานะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ iPhone นะครับ เราจะใช้กาวนะครับสเปคเดียวแบบเดียวกับที่โรงงานประกอบมานะครับ จะไม่มีการไปใช้กาวประเภทอื่นแน่นอนครับผม เพราะเวลาแกะ ครั้งต่อไปนะครับ มันก็จะแกะง่ายนะครับ แล้วก็มันจะไม่ทำให้ตัวแบตเตอรี่นะครับ หนาหรือว่านูนกว่าปกตินะครับ ตอนนี้เราก็ติดกาวติดแบตเตอรี่นะครับ ลงไปที่ก้อนแบตเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อย อันนี้ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับ ตัวแพตูดชาร์จเส้นใหม่แล้วก็แบตใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะดูนะครับเรียบร้อยนะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวแผ่นกาวนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับโรงงานนะครับ ก็ตัวแบตเตอรี่ไม่มีการที่จะนูนนะครับหรือสูงกว่าปกติแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวแบตกับชุดแพชาร์จเก่า ทีนี้ก่อนที่เราจะ วางหน้าจอนะครับ เราก็จะแปะนะครับกาวซีลขอบจอให้ลูกค้าซะก่อนนะครับ เพราะว่าที่เขาไปเปลี่ยนแบตครั้งก่อนมานะครับ เขาไม่ได้ แปะกาวซีลขอบจออันใหม่มาให้นะครับ ทางร้านเราก็ทำความสะอาดนะครับ เอาเก็บกาวเก่าแล้วก็ลงกาวซีลขอบจอใหม่ให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ติด กาวซีลขอบจอนะครับ ลงไปเรียบร้อย เราก็ต้องลอกนะครับ แผ่นพลาสติกนะครับ ที่เขาแปะ ตัวกาวมานะครับ ออกซะก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับ ที่เขาแผ่นพลาสติกนะครับ ที่เขาแปะกาวมานะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยวางกาวลงกับตัว body ได้ง่ายนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ ประกบตัวหน้าจอนะครับ หรือว่าใส่ตัวหน้าจอนั่นเอง ทีนี้ใส่ตัวหน้าจอนะครับ เราต้องใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็นอันสุดท้าย เพราะถ้าเราใส่แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ เวลาเรากดหน้าจอเนี่ย มันไม่ตรงล็อกมันนะครับ มันอาจจะทำให้ ชุดไฟจอหรือว่าไฟที่มาเลี้ยงแถววงจรจอเนี่ยช็อตนะครับ ฉะนั้นเราจะใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับ โอเค พอเราใส่นะครับ ซ็อกเก็ตสายแพรต่างๆของหน้าจอครบแล้ว เราก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็นอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับซิงค์ยึดนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไปนะครับ บางทีลูกค้าทำเครื่องตกกระแทกอะไรแบบนี้นะครับ สายแพรตรงนี้มันจะหลุดง่าย แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นซ็อกเก็ตโทษทีครับ เป็นซิงค์นะครับ กดทับซ็อกเก็ตหน้าจอนะครับ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ ยังไง เราก็ต้องระวังนะครับ ต้องใส่ให้ตรงตำแหน่งนะครับ ไม่งั้นไขน็อตยาวเข้าไปนะครับ มันไปจิกลงชั้นบอร์ดนะครับ ค่าซ่อมบอร์ดก็ค่อนข้างสูง เพราะว่ามัน ลายวงจรมันเล็กนะครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่นะครับน็อตใส่ซิงค์กลับคืนให้ลูกค้าครบทุกจุดแล้วนะครับ เราก็จะ ประกบหน้าจอทันทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ เพื่อที่จะ test ระบบชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหาน็อตนะครับ มาใส่ให้ลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็ได้น็อตนะครับ ตรงที่ตูดน็อตยึดหน้าจอนะครับ ตรงตูดชาร์จที่เมื่อกี้ตอนเราแกะนะครับ ของลูกค้าหายไป1ตัว เราก็ จะหาใส่กลับคืนให้ลูกค้านะครับ โอเคพอดีตัวนี้นะครับ ลูกค้าใส่รหัสหน้าจอมา ผมเลยไปเช็คสุขภาพแบตให้ดูไม่ได้นะครับ ว่าแบตที่เปลี่ยนเนี่ยหลังเปลี่ยนไปเนี่ยสุขภาพแบตจากร้านเรานะครับ จะต้องเป็น 100% ทุกก้อนนะครับ ตูดชาร์จนะครับ แน่นหนานะครับ ไม่มีอาการหลวมเหมือนเดิมแล้วนะครับ เสียบแล้วก็ขึ้นสถานะชาร์จนะครับ ทั้ง2ฝั่ง โอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ iPhone6s Plus นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับมาเปลี่ยนนะครับ ตูดชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ จากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทางร้านก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดทุกจุดนะครับ แล้วก็อันไหนที่ขาดหายไปทางร้านมีนะครับ เราใส่กลับคืนให้ครบแน่นอนนะครับ โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปนะครับ การซ่อม iPhone6s Plus เครื่องนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการส่งเครื่องเข้ามาซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตเตอรี่หน้าจอซ่อมตูดชาร์จ ทุกอาการนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการปลดล็อกนะครับ รหัสหน้าจอปลดล็อกรายเดือนนะครับ หรือว่าอาการอื่นๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มาได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าจะเป็นลิงก์ที่เป็นติดต่อ ช่องทาง Facebook แล้วก็ Line@ นะครับ โอเค ผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ